สวัสดีค่ะ เจอกันที่ Corner Tarot 95 อีกเช่นเคยนะคะทุกคน สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่มารับชมคลิปให้กำลังใจ วันนี้ไม่ดูพลังงานนะคะ เราจะไปดูกันเลยว่าสิ่งที่คุณจะต้องปล่อย เพื่อให้การเงินแล้วก็ความรักสองสิ่งนี้เข้ามา คุณจะต้องปล่อยอะไรบ้างนะคะ ถ้าคุณฟังไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าหงุดหงิดไม่สบายใจ แสดงว่าไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ สามารถเลื่อนผ่านได้ตลอดเวลาเลยจ้า ใบแรกได้2ไม้เท้า ช่วงนี้กำลังมีทางเลือกในการทำงาน อาจจะเลือกเงินหรือเลือกความรักดีประมาณนั้นนะคะ งานเยอะนะคะช่วงนี้ เยอะจริงๆด้วยแหละนะคะ 7ไม้เท้างานเยอะ งานเยอะแล้วก็ใช้พลังในการทำงานสูงมาก King of Cups คุณก็เป็นบุคคลที่ใจดีมาก ใจดี ใจบุญ ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ เพราะฉะนั้น 3ใบที่เปิดมาในตอนนี้ สิ่งที่คุณจะต้องปล่อยนั่นก็คือทำไปค่ะ ทำงานของคุณไป ไม่ต้องสน ไม่ต้องแคร์คำของคนที่จะวิพากษ์วิจารณ์คุณไม่ว่าจะในทางใดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากปกป้องตัวเองนะ เพื่อที่ว่าจะให้อยู่ เพื่อที่ว่าจะให้ตัวคุณอยู่ในพลังงานที่เหมาะสม อยู่ในพลังงานที่มีความรู้สึกว่าคุณอยากอยู่แบบเงียบๆสบายใจ ไม่ต้องมีใครมาพูดนั่นพูดนี่พูดวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากนักนะคะ คุณอยากจะอยู่แบบนั้น โดยลึกๆนิสัยคุณแล้วคุณก็ไม่ชอบวุ่นวายกับใคร แต่ว่าช่วงนี้มันชักจะยังไงนะ อาจจะมีเสียงซุบซิบซุบซิบบ้าง อาจจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าคุณอาจจะต่อสู้กับคู่แข่งที่เยอะมากเกินไปในงานที่คุณทำนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกกังวลในเรื่องเงิน เพราะว่าคอนเซปต์ในใจคุณบางครั้งก็ประมาณว่างานคือเงินเงินคืองานนะคะ และช่วงนี้ถ้าเรามีพลังงานลบเกี่ยวกับงานจะส่งผลต่อเงิน คุณต้องปล่อย ปล่อยพลังคำพูดของคนอื่นที่มีความรู้สึกว่า อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อคุณนะคะ ภาษาบ้านๆง่ายๆเลยก็คือ หูทวนลมไปเถอะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปประมาณนั้นนะคะทุกคน นะแล้วก็ให้คุณรู้สึกขอบคุณเงินนะคะ King of Cups ขึ้นมาขอบคุณเงินขอบคุณงานขอบคุณเพื่อนร่วมงานขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาแล้วคำขอบคุณนี่แหละที่จะทำให้คุณ มีอารมณ์ที่ซอฟต์ลง มีอารมณ์ที่เป็นบวกมากขึ้นนะคะ แล้วเมื่อ คุณมีพลังงานบวกพลังงานที่ซอฟต์ลงแล้ว งานก็จะดีเงินก็จะไหลเข้ามาด้วยนะคะก็จะมาพร้อมๆกัน พลังของคำขอบคุณเหมือนจะง่ายๆเหมือนจะไม่มีพลังงานอะไรนะคะทุกคนแต่ลองดูไม่เสียหลายนะคะเพราะว่าแม่หมอก็เคยลองมาแล้วนะ คำขอบคุณจะส่งผลพลังบวกเป็นอย่างมาก จากก่อนหน้าที่เราไม่เคยพูดคำขอบคุณเมื่อเราขอบคุณออกไปแล้วจากหน้ามือสถานการณ์ทุกอย่างมันจะกลายเป็นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะทุกคนจากประสบการณ์ของแม่หมอนะ แต่ก่อนไม่เคยขอบคุณเงิน เลยแม้แต่น้อยเราก็ มีใช้เราก็ใช้ไปแต่ณทุกวันนี้เหมือนมีข้อความจากครูบาอาจารย์มาให้เด้งขึ้นมาแล้วเราก็แบบ เราก็ลองทำดูมันก็ใช่นะทุกคน นะ มันเป็นจริงได้ เมื่อเราขอบคุณเงินเสร็จแล้วเราจะรู้สึกว่ารักเงิน บางทีธนบัตรในกระเป๋าเนี่ย เราจะเรียงไว้แบบก่อนหน้านี้ไม่เคยเรียงเลยนะก็จับได้ก็จับใส่ ไม่มีการเรียงหน้าหลังไม่มีอะไร แบงก์ก็ปนกันมั่วเลยนะคะแต่พอพักหลังนี่มาเปลี่ยนการเก็บกระเป๋าสตางค์ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเรียงแบงค์แยกแบงค์แยกเหรียญออกจากกันแล้วก็ขอบคุณเงินทุกวัน ถึงจะไม่ได้รวยมากแต่ก็มีใช้ไม่ขาดสาย นะคะสามารถพูดคำนี้ได้เลยแต่ก่อนรู้สึกว่าการจัดระเบียบของกระเป๋าไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าจะต้องขอบคุณยังไงว่าจะต้องเก็บยังไงให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกวันนี้ถ้าไม่เรียงธนบัตรให้เรียบร้อยเนี่ยมันจะรู้สึกหงุดหงิดเลยนะทุกคนเหมือนตื่นขึ้นมาไม่ได้เก็บที่นอนเงี้ย เราจะรู้สึกหงุดหงิด เราจะรู้สึกไม่สบายใจอย่างน้อยก็พับ ผ้าห่มที่เราห่ม ในตอนกลางคืนนะคะ พับให้เรียบร้อยแล้วก็ลุกออกจากที่นอน เราก็จะรู้สึกสบายใจ เราก็จะมีพลังงานบวกที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทีนี้ เราไปดูกันต่อเลย นอกจาก พลังการเงินที่เข้ามาแล้วไปดูซิว่าพลังงานของความรัก เราจะเข้ามาเราจะต้องปล่อยอะไรออกไป8ถ้วย สิ่งที่คุณจะต้องปล่อยก็คือ อดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ บางท่านที่เป็นเจ้าของคลิปในวันนี้ก็อาจจะมี อดีต เกี่ยวกับเรื่องความรัก คุณน่าจะได้เดินออกจาก ความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้น อดีตก็ปล่อยให้เป็นอดีตไปแล้วมองอนาคตใหม่ที่สดใสกว่าเดิมนะคะทุกคน ที่ผ่านมาคุณอาจจะอยู่ในจุดที่อิ่มตัวสำหรับ ใครบางคนนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงระหว่างการรอเวลาที่เปลี่ยนผ่าน คุณอาจจะรู้สึกเศร้า รู้สึกเหนื่อยล้ากับพลังงานที่มัน ไม่น่าจดจำนะคะ เพราะฉะนั้น ให้คุณปล่อยความรู้สึกลบๆนี้ออกไป แล้วเริ่มรับพลังใหม่ๆเข้ามานะคะ ให้คุณทิ้งความผิดหวังไว้ข้างหลัง ให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้า และก็เตรียมพร้อมที่จะเดินไปบนเส้นทางใหม่นะคะ นี่ไงคะทุกคน เมื่อคุณปล่อยอดีตที่ไม่น่าจดจำไปแล้ว คุณก็จะได้เจอความรัก เข้ามา ที่เป็นแสงสว่างนำทางซึ่งกันและกันนะคะ ดูด้านหลังซิ คือความสุขสว่างแห่งความรักเปล่งประกายนะ คุณจะได้เจอคนที่ศีลเสมอกัน มีความเข้าอกเข้าใจกัน นะคะ ความรักจะเบ่งบานและเติบโตได้ คุณต้องปล่อย อีโก้ ปล่อยทิฏฐิลง แล้วคุณจะได้ความรักที่สุขสมบูรณ์ เข้ามาในชีวิต ถามว่าอีโก้มาจากไหนนะคะ ความเป็นอีโก้ ความเป็นอัตตา การเป็นตัวตนของแต่ละคนจะมีมาไม่เหมือนกัน แต่ละคนมีหมดนะคะ ความเป็นอัตตาในตัวในตนเนี่ย เมื่อเรามาเจอคู่ของเราแล้ว บางครั้งเราก็ต้องปรับ balance สิ่งที่เป็นตัวเรามากๆเนี่ย ก็ค่อยๆปรับ แล้วก็วางลง แล้วพยายามทำตัวแล้วพยายามทำความเข้าใจกับคู่ของเรา แล้วคุณจะได้ความรักจาก คู่รักของคุณแบบ 100% เมื่อคุณได้ความรักของอีกฝ่ายแบบ 100% ต่อไปก็คงไม่มีอะไรยุ่งยาก แค่มองตาก็รู้ใจ ทำอะไรก็จะง่าย ง่ายไปซะหมดนะคะ คุณเหมือนจะได้เจอคู่ชีวิตที่แบบเป็นคู่แท้ของคุณจริงๆแล้วณตอนนี้นะคะ นอกจากปล่อยวาง อัตตา อีโก้ที่มีอยู่ในตัวของคุณแล้ว คุณจะต้องปล่อยอะไรอีก ไปดูกันนะคะ รู้สึกว่าไพ่อยากออก The Emperor ใบนี้เป็นบทสรุปของทั้งเรื่องการเงินที่จะเข้ามาแล้วก็ความรัก ที่จะเข้ามาด้วยนะคะทุกคน เมื่อคุณอยู่ในครอบครัว เมื่อคุณมาใช้ชีวิตกับครอบครัว คุณต้องปล่อยวางตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณได้รับไว้ที่ทำงานนะคะ ไม่ควรเอาตำแหน่งหน้าที่การงานมาไว้ที่บ้านด้วย บางคนบางท่านมี ตำแหน่งในระดับสูงๆ แต่พอมาอยู่กับครอบครัว คุณก็จะติดอำนาจเหล่านั้น ในหน้าที่การงานของคุณ มาที่บ้านด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องวางอำนาจตรงนั้นลงก่อนเมื่ออยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วคุณจะได้ความรักของบุคคลในครอบครัวเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเวลาอยู่กับครอบครัวทุกอย่างต้องศีลเสมอกัน ไม่มีใครเป็นเจ้านาย ไม่มีใครเป็นลูกน้องนะคะ คุณต้องวางคำสั่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในที่ทำงานไว้ที่ทำงานนะคะ ไม่ควรเอาคำสั่งทุกสิ่งทุกอย่างมาใช้ที่บ้าน เพราะฉะนั้นต้องปล่อยสิ่งนั้นออกไปแล้วคุณจะได้ ทั้งหน้าที่การงานที่มีแต่เงินไหลเข้า แล้วก็คุณจะได้ทั้งความรักที่ เติมเต็ม แบบสมบูรณ์แบบให้กับคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน อีกอย่างที่จะเพิ่มเติมเลยก็คือให้ปล่อยอารมณ์ที่เยือกเย็น ออกไปบ้าง เพราะว่าอารมณ์ที่เยือกเย็นบางครั้งก็จะดูเฉยชา ดูเฉยชานะคะ แล้วจะทำให้คู่รักของคุณ อาจจะรู้สึกไม่สบายใจได้ เพราะฉะนั้นต้องตอบสนองสภาวะทางอารมณ์ซึ่งกันและกัน ไม่ควรที่จะควบคุมอารมณ์ที่มากเกินไปนะคะ เพราะว่า ไพ่ King of Cups ที่ขึ้นมาเนี่ย คุณก็เป็นบุคคลที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงมาก สามารถพึ่งพาได้ แต่ในบริบทสิ่งที่จะต้องปล่อยวาง ของราชาถือถ้วยเนี่ยก็คือ การข่มอารมณ์ความรู้สึกไว้มากจนเกินไป คุณอาจจะเก็บงำความรู้สึกที่แท้จริงไว้ภายใน และแสดงออกอย่างเยือกเย็นนะคะ อารมณ์แบบนี้จะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับการปิดกั้นความรู้สึกที่เปราะบาง การกลัวที่จะแสดงความรักหรือความต้องการอารมณ์ที่แท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องการแบบไหนให้คุณแสดงอารมณ์ที่แท้จริงของคุณออกมา ที่ไม่ใช่เป็นการข่มอารมณ์เอาไว้ จนกลายเป็นความเฉยชานะคะ ปล่อยอารมณ์ที่อาจจะมีความไม่มั่นใจออกไปบ้างนะคะทุกคน เพื่อให้การเงินและก็ความรักเข้ามาณตอนนี้ โดยรวมแล้วคุณต้องปล่อยวางความลังเลแล้วตัดสินใจอย่างแน่วแน่เพื่อที่จะ ก้าวไปข้างหน้า ในเรื่องของการงานแล้วการงานก็จะ นำเงินเข้ามาในชีวิตเข้ามาในครอบครัวของคุณนะคะ ทีนี้มาให้พี่ไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมนะว่าพี่ไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับเจ้าของคลิปในวันนี้ สิ่งสำคัญเลยอย่าลืมอนุญาตให้เงินเข้ามาด้วยนะคะทุกคน ข้อความของวันนี้ข้อความแรก ความจริงคือครูของฉันเองนะคะ ตามความหมายไพ่ ข้อความนี้เชื่อมโยงกับไพ่สองไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The Lover นะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำให้คุณเผชิญหน้ากับความจริงนะ ไม่ว่าจะเป็นความจริงเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของคุณ หรือว่า ความสุขที่แท้จริงในความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่นะ พยายามอย่าหลอกตัวเองว่าคุณสุขจริงๆ เพื่อให้คนภายนอกมองภาพนั้นน่ะ ดูดีจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้น ความจริงก็คือความจริง ความจริงเป็นเข็มทิศที่ดีที่สุด เมื่อคุณรับรู้แล้วก็ยอมรับความจริงได้แล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุณ จะเดินบนเส้นทางนี้ ไปในทิศทางไหนที่จะส่งเสริมความสุขให้กับคุณได้ตลอดนะคะ ฉันได้รับการสนับสนุนในเส้นทางของฉัน I am support on my path นะคะ ข้อความนี้ ช่วยรับมือกับความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือการต่อสู้ที่คุณรู้สึก นั่นก็คือ7ไม้เท้าที่ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้ อยากจะบอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ จงเชื่อมั่นในจักรวาล ผู้คนหรือพลังงานที่ดีกำลังสนับสนุนในการตัดสินใจในเส้นทางของคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงิน และก็ความรักนะ หากคุณมีปัญหาให้คุณมองหาความช่วยเหลือและรับความช่วยเหลือจากผู้อื่น บ้างก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือที่ปรึกษาทางการเงินหรือ เป็นคู่รักของคุณเองนะ ให้คุณยอมรับการช่วยเหลือไม่ว่า สิ่งที่คุณจะต้องเจอนั้นมันจะมีอุปสรรคมากน้อยเพียงใด การขอความช่วยเหลือไม่ได้แปลว่าตัวคุณอ่อนแอนะ แต่แปลว่าคุณยอมรับเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้ทุกอย่างได้คลี่คลาย แล้วก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่น อีกอย่างคุณก็จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ จากบุคคลที่คุณขอความช่วยเหลือได้นะคะ ไปดูข้อความสุดท้ายที่จะแนะนำอะไรเพิ่มเติมในวันนี้ You are safe here คุณปลอดภัยที่นี่หรือว่าที่นี่ปลอดภัยสำหรับคุณ อย่ากลัวที่จะแสดงความ กลัวหรือว่าความเปราะบางนะคะ บางครั้งเราไม่สามารถปกปิดความรู้สึกของเราได้ เราก็พูดออกไปตรงๆนะ เพราะว่าการพูดออกไปตรงๆจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ ลดการตั้งรับที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ปลอดภัย ไม่ว่าการเงินหรือว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไรปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตนะ ณ ตอนนี้ คุณปลอดภัยที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงแล้วนะ แล้วก็ให้คุณรู้สึกว่าคุณจะปลอดภัยที่จะรักแล้วก็ถูกรัก อีกอย่างคุณปลอดภัยที่จะเริ่มต้น ทางการงาน ที่จะนำเงินใหม่ๆมาให้คุณอยู่เสมอๆ ให้คุณสร้างพื้นที่ ที่มันปลอดภัยทางอารมณ์ให้กับตัวของคุณเอง แล้วก็ให้กับคนที่คุณรักด้วย นะคะ เมื่อคุณรู้สึกว่าปลอดภัย แล้วก็สิ่งที่จะเปิดใจให้กับคุณนั่นก็คือชีวิตที่จะมีทั้งการงานการเงินและก็ความรักที่ถาโถมเข้ามา พร้อมๆกัน อีกอย่างที่จะเพิ่มเติมก็คือ การเงินของคุณจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อคุณสร้างระบบขึ้นมาควบคุม ความรักของคุณจะมั่นคงก็ต่อเมื่อคุณกำหนดขอบเขตความสัมพันธ์ แล้วก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ให้คุณใช้หัวใจแล้วก็ความรู้สึกที่แท้จริงในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญของชีวิตนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องคู่หรือเรื่องความรัก หรือว่าการลงทุน เงินต่อเงิน เพื่อที่จะให้เงินเข้ามาเนี่ยคุณต้องจัดระเบียบชีวิตทางการเงิน แล้วก็ความสัมพันธ์อย่างเป็นระบบด้วยนะคะ ให้คุณแสดงความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งในการที่จะสร้างรากฐานที่มั่นคง แล้วก็เปลี่ยนตัวเองในเส้นทางของคุณ จากการเป็นผู้ควบคุมผู้ต่อสู้มาเป็นผู้สร้างที่มีวินัยด้วยหัวใจที่มอบความรักให้กันและกันอย่างเปิดกว้างนะคะ แล้วคุณจะได้รับทั้งการเงินและก็ความรักที่เข้ามาอย่างไม่ขาดสายอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ